ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้จะเริ่มต้นมหกรรมความสนุกแล้วตื่นเต้นไหมเอ่ย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
เต้นมาก
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเรามาในนามของ พี อี ซี Music ด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราวง Blyss จะได้โชว์ร่วมกันค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะมาเต้นติ๊กถูกเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกคนก็จะได้เห็นสดครั้งแรกด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยหวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
ซึ่งพี่สมิธก็ไม่ยอมแพ้
ของผมของผมยังยังไม่ปล่อยเพลงให้ให้
เออ
ก็เชียร์อยากให้รอเชียร์ติ๊กถูกกับน้องๆเขา
อุ้ยไม่ต้องดูโชว์ของพี่สมิธด้วย
อ้าวมีแบบอันเนี้ยบอกอุบไว้ก่อนว่าเป็นโชว์ที่ที่ช่องอ่ะยังไม่เคยทำเป็นเป็นโชว์ที่คิดใหม่หมดเลย
เขามา
อยากให้ไปรอลุ้นว่าเป็นโชว์อะไร แต่ว่าไม่เคยเห็นแน่นอน
อ่าแต่ชุดน้องสมิธมันยังไงคะมันร้อนหรือมันยังไง
ก็จูนครับก็จูน
มันฮอตค่ะ
ใช่ที่นี่มันร้อนอยู่
พอพอกระชากนิดนึงให้แบบ
อ่ะคือว่ามีข้างในไม่มีใส่
ประมาณประมาณนี้ประมาณนี้
แต่ว่ามันเกี่ยวกับโชว์
มันเกี่ยวกับโชว์มันเป็นโชว์อาจจะมีแบบเครื่องดนตรีด้วย
อ่าค่ะเดี๋ยวมันเป็นอีสานหรือเป็นอะไรนะน้อง
มันเป็นอีสานฟิวชั่น มันมีมีอีสานแล้วก็สากล
เออ
อ่ารู้สึกไงบ้างคะแบบว่าแฟนคลับมาเยอะมากแดดร้อนสู้ตายเลย
ใช
ใช่
่
ค่ะ ก็ต้องสู้กันว่าแดดหรือว่าเราจะฮอตกว่ากันเออ
เออ ว่าไป
ก็คือคือจะบอกว่าแบบเอ่อแฟนคลับน่ารักมากคือมาตั้งแต่เที่ยงเลยมามากันเยอะมากแล้วปีนี้ผมรู้สึกว่าเป็นปีที่พิเศษตรงที่แบบคนเยอะจริงๆอ่ะเราเราขับรถเข้ามาแล้วก็แบบตื่นเต้นอยากจะทำโชว์ให้ทุกคนได้ได้ดูจริงๆก็ขอบคุณมากๆที่ที่มากันเยอะขนาดนี้
สมิธก็ลงสนามด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลงสนามด้วยโชว์เสร็จก็เตะบอล
สี
สีน้ำเงินครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะทีมเราพี่โป๊ป
ผมได้กัปตันที่ที่พี่โป๊เป็นกัปตันปีแรกแล้วผมว่าพี่เขาเป็นกัปตันที่เก่งมากแล้วผมว่าภูมิใจที่ได้อยู่ทีมเขา
แล้วอย่างพอเขากัปตันเป็นยังไงบ้างหลังจากก่อนหน้านี้คือค่อนข้างหลายคนเป็นห่วง
เอ่ออย่างนัดซ้อมล่าสุดอะกัปตันก็ไม่ได้ลงเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ายังเจ็บอยู่แต่ว่าเหมือนเขาก็กัปตันเขาก็ save มาเพื่อแมตช์นี้โดยเฉพาะเลย
อ่าคิด
จะได้เห็นพี่โป๊ปเล่นยาว
อ่าคิดว่ากัปตันเราสามารถสู้กัปตันพี่มิตรได้ไหม
ๆกัปตันบอกว่าปีนี้ต้องแชมป์นะ
อ่า
แชมป์ไปฉลองไหนต่อ
ก็ที่นี่แหละ
ผู้จัดการทีมมีอัดฉีดยังไงบ้างถ้าถ้าทีมมันจะต้องเป็นแชมป์
เอ่อยังไม่ได้คุยกันแต่คิดว่าน่าจะอัดฉีดเยอะเพราะว่าพี่โป๊ปเป็นกัปตันปีแรกแล้วถ้าได้แชมป์ด้วยมันเอ้ยแล้วกัปตันผู้จัดการทีมเป็นพี่
พี่แอนหรือพี่เจ
เฮ้ย
เด่นไม่แน่ใจ
พี่แจ็คเป็นคน
เออ
อ่ะแต่ว่าก็
แสดงว่ายืนยันว่าถ้าถ้าโชว์สมิธลงไปเราสามารถเห็น ร่างทองเราได้เลยจาก
ได้นี่ผมก็ฟิตซ้อมแบบสองสามเดือนมาเพื่อวันนี้เลยนักนักเตะทุกคนด้วยครับเพราะว่าถ้าพูดถึงนักแสดงชายในช่องอ่ะทุกคนก็รอวันนี้
เราวันนี้คือปีที่แล้วเราก็นี่เหมือนกันใช่ไหมปีแล้วเราทาตัวใช่ไหม
ค่าตัว
เออปีนี้เห็นแน่นอนร่างทอง
ครับนิดเดียวนิดเดียว
สาวๆเชียร์ทีมไหนคะ
เอ้ยแน่นอนก็ต้องสีน้ำเงิน
ก็ถ้าไม่มีพวกเขาก็ก็ไม่มีวันนี้ไม่มีงานวันนี้ด้วย เป็น สำคัญกับเรา
ค่ะ ก็สำคัญมากๆเรียกว่าเป็นกำลังใจที่กำกำลังใจหลักเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่ทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจซ้อมมาถึงขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าพวกเราตั้งใจซ้อมกันมากๆถ้าไม่มีแฟนคลับก็แรงกำลังใจมันก็คงจะไม่ดีเท่านี้หรอก
ถ้าส่วนตัวของผมผมผมกำลังทำเพลงอีสานอยู่
โอ
ซึ่ง้ ซึ่งมัน ผมมาอยากอยากดันความเป็นความเป็นอีสานหมอลำแล้วก็มีพิณ ผมว่า คำว่าหมอลำกับอีสานมันมันคือ original ของไทยที่ที่คนทั่วโลกอ่ะยังไม่รู้แต่ผมว่าเหมือนผมก็ชอบแนวบลูชอบร็อกมา ฟังมาเยอะมากจนมาเจอหมอลำรู้สึกว่าอันนี้แหละคือแบบจุดที่ ความเป็นไทยคือตรงนี้แหละผมก็เลยอยากเอาตรงนี้ครับมานำเสนอเป็นเพลงก็อยากให้รอฟังว่าเป็นเพลงอะไร
เราก็อยากเป็นความสุขให้แฟนคลับอะค่ะแบบ
ใช่
พวกเราวง Blyss ก็หมายความว่าแบบความสุขเราก็อยากมอบความสุขผ่านรอยยิ้มผ่านเพลงคอนเทนต์อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็อนาคตเราก็จะมีเพลงปล่อยออกมาอีกเรื่อยๆด้วยค่ะใช่
เอาเป็นว่าหนู
ใช่
ค่ะใช่ต้องขอบคุณทุกกระแสตอบรับด้วยค่ะ
โอ้
พี่หลิงน่า
มี
ที่ไปเต้นเต้นกันในกองใช่ไหม
รักค่ะ
ใช่
ค่ะ
พี่หลิงหนีอ่ะ
แต่เขาเต้นได้แล้วนะ
อ่า
ได้
เขาเต้นได้แล้วนะ
ได้เหรอคะ
เหรอ
ทั้งทั้งคุณหลิงทั้งคุณเราก็เต้นได้แล้วนะ
โอ้ย หรอ
ถูกค่ะ
หนูหนูร้องผิดจังหวะเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูฝากติดตามหน่อยแล้วก็เต้นทิ้งท้ายหน่อยติ๊กถูกกับพี่สมิธด้วยอ่ะ ฝากคนเชียร์หน่อยเชียร์
อ่ะฝากก่อนว่าฝากเราสามคนแล้วสมิธก็ฝากงานวันนี้
อ่า
ได้ค่ะค่ะก็ฝากเพลง Verify ติ๊กถูกของพวกเราด้วยนะคะ สามารถชม เอ็ม วี ได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ ซี เอช สาม Thailand Music แล้วก็เว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชัน สาม plus ค่ะ แล้วก็สามารถฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ พวกเราก็มีคอนเทนต์ค่ะ ไม่ว่าจะ TikTok Instagram สามารถ lip sync หรือว่า cover เพลงพวกเราได้ค่ะ เพราะว่าเพลงพวกเรานะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นไวรัลอยู่สามารถมาติดตามกันได้นะ เดี๋ยวพวกเราจะแอบเข้าไปส่องกันค่ะ
แล้วก็ฝากติดตาม บี อี ซี Music ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนกดเข้าไปดูใน YouTube ก็จะเห็นถึงความเป็นของตัวเราในวง Blyss จะมี การใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่เราจะได้โชว์มาให้ทุกคนได้เห็นค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ
ฝากงาน
ก็เอ่อนอกจากผลงานเพลงของ บี ซี Music ก็อยากจะฝากงานฟุตบอลวันนี้ด้วยนะครับ รอดูพวกเราได้เลยทางช่อง สาม นะครับ วันนี้ สี่โมงเย็นเปิดหน้าจอดูไว้เลยครับ ความสนุกรอคุณอยู่ครับ
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
อ่าได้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 
มาหนึ่งสองสามแม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารัก พ่อก็ถามว่าเธอแสนดี พี่ก็บอกมาว่าคนนี้แหละที่เขากับเรา คอยดูแลกันแบบไม่พัก ไม่ให้รักก็คงจะยากจริงๆ เพราะทุกสิ่งที่เป็นเธอติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกสุดคอเลย member หลัก
insert insert
ขอบคุณนะคะ